AlGoreชายผู้เกือบได้เป็นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอัลเบิร์ต อาร์โนลด์ อัลกอร์ จูเนียร์เกิดในปี 1948 ในวอชิงตันดีซีเป็นบุตรชายคนที่สองของอัลเบิร์ต อัลกอร์ ซีเนียร์วุฒิสมาชิกแห่งสหรัฐ เขาเข้าเรียนที่มหาลัยฮาร์วาร์ดรุ่นเดียวกับทอมมี่ลีโจนส์นะครับนักแสดงฮอลลีวูดเขาใช้เวลาส่วนใหญ่การเล่นโต๊ะพูลและการสูบกัญชาเป็นครั้งเป็นคราวก่อนที่ไปสนใจเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมและปัญหาโลกร้อน และเป็นแกนนำประท้วงในสงครามเวียดนามก่อนที่อาสาไปรบในสงครามเวียดนามถึง 2 ปี ก่อนที่กลับมาเรียนกฎหมาย และทำงานเป็นนักข่าวสืบสวนในภาคค่ำก่อนที่จะลาออกจากมหาลัยและนักข่าว เพื่อมาเล่นการเมืองอย่างเต็มตัว และได้เป็นผู้แทนราษฎรในสภาและวุฒิสมาชิกแห่งสหรัฐของรัฐเทนเนสซีถึง 16 ปี ที่ลงตำแหน่งหลายตำแหน่งเช่นคณะกรรมการด้านพลังงาน คณะกรรมการเรื่องข่าวกรองของสภา คณะกรรมการด้านความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ และเขายังสนับสนุนให้สหรัฐสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขึ้นมาในประเทศ และเขายังหลงใหลในเทคโนโลยี และชีวการแพทย์ และการตัดต่อพันธุกรรม และสิ่งแวดล้อม เขาเคยลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 1988 แต่ถอนตัวไปในปี 1992 นั้น billclinton ได้เลือกเขาให้เป็นรองประธานาธิบดี เพราะเขามีปัญหากับจอร์จบุชผู้พ่อในเรื่องโลกร้อนนะครับ ในที่สุด billclinton ก็ชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนที่ 42 ของแห่งสหรัฐ และ algore ได้เป็นรองประธานาธิบดีคนที่ 45 ถึง 2 สมัย ในยุคสมัยของ billclinton นั้นเศรษฐกิจสหรัฐเติบโตอย่างสุดขีด เป็นยุคทองของธุรกิจอีคอมเมิร์ซ ในสมัยที่ 2 ของ billclinton นั้นเขามีข่าวฉาวกับนักศึกษาสาวในทำเนียบขาวทำให้เขาเกือบโดนถอดถอนจากตำแหน่งในการเลือกตั้งปี 2000 นั้น algore ได้ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีขี้แข่งกับจอร์จบุชผู้ลูกที่จอร์จบุชผู้ลูกชนะอย่างเฉียดฉิวด้วยคะแนน 271 ต่อ 266 คะแนน แม้ algore จะขอให้ศาลฟลอริดานับคะแนนใหม่ด้วยมือด้วยกรรมแต่ศาลสูงสุดของสหรัฐได้ตัดสินให้จอร์จบุชเป็นประธานาธิบดีหลังเข้าลงจากตำแหน่งนั้น เขาได้เป็นคณะกรรมการบริหารของ Apple และที่ปรึกษาของ Google และเป็นอาจารย์มหาลัยในบางครั้งบางคราว และเขาได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจากสิ่งแวดล้อมนะครับ ด้านชีวิตครอบครัวได้แต่งงานกับทิปเปอร์กอร์นะครับผมมีบุตรด้วยกันถึง 4 คน ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ